ใจครัจะดูแลอย่างจะเป็นดีที่ดีนะครับแล้วในอนาคตจะเป็นพอครัอจะน่ารักกว่าระาด้วย้ำเด้อยยย้ย ป็นผู้พ่อของลูกนะครับจะเป็นผู้นำที่ดีนะครับแล้วก็จะคอยให้คำปรึกษาอะไรนะครับส่วนการเป็นการมองก็คขค้ให้กรู้นะครับมดีมากเลยครับไม่ไิกเลยหรอการเงินการทองสอวยอี๋คเาเรียกว่าอะไรนการแสงควาสัญญา มันมีเ <cado> ง่อนไไหมไม่เ <Vincent> ข <Leonard> ิน <Regular> ลูกต้องตั้งใจทำดีๆนะคะ